สวัสดีครับ หลายๆ คนคงรู้จักรถจักร Alsthom นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Bevel Gear กันนะครับ ซึ่งอยู่หลังแผงรังผึ้งระบายความร้อนครับ แผงรังผึ้งระบายความร้อนของรถจักร Alsthom นะครับ จะแบ่งเป็น สอง ชั้นครับ มีชั้นนอกและชั้นในครับ แผงด้านนอกคือ low ครับ ส่วนแผงด้านในคือ high ครับ เวลาพัดลมระบายความร้อนทำงาน จะดูดความร้อนจากด้าน low ไปด้าน high แล้วเอาความร้อนออกทางใบพัดที่อยู่ด้านบนครับ ซึ่งเครื่องยนต์จะมีเพลาต่อออกมาครับ การติดเครื่องยนต์ Alsthom ต้องใช้กระแสไฟในการ crank มากครับ เพราะว่าภาระของเครื่องยนต์ Alsthom มีเยอะมากครับ เดี๋ยวเราลองไปไล่ดูกันครับ เพลาที่ต่อจากข้อเหวี่ยงออกมาในฝั่งนี้จะมี alternator ครับ ข้างบนของ alternator ก็คือเครื่องช่วยกำเนิดไฟฟ้าประธานครับ ต่อจากนั้นก็จะมีเพลาต่อออกมาต่อเข้ากับ ที เอ็ม blower ครับ ต่อจาก ที เอ็ม blower ก็จะเป็นห้อง tachometer ครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งที่ต่อจากเครื่องยนต์กันบ้างครับ เพลาที่ต่อมาจากเครื่องยนต์ก็คือ Bevel Gear ครับ และจะมีเพลาต่อขึ้นไปด้านบนและด้านข้าง ด้านบนก็จะต่อกับพัดลมระบายความร้อนครับ ส่วนด้านข้างก็จะต่อไป Bevel Gear อีกตัวหนึ่งครับ ต่อจาก Bevel Gear ก็คือ ที เอ็ม blower ครับ ต่อจาก ที เอ็ม blower ก็คือ compressor ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เครื่องยนต์ทำงานดูนะครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ